นี่ดับโลกเพลงตัวเองไม่ลงพุทธตรงนี้ปล่อยเป็น
ครับ
คุณ
เนี่ยเดี๋ยวก่อนมาดำเที่ยวนี้เดี๋ยวผมเอาแม่โก้ผัวเดี๋ยว ได้ไหมทางนี้ ดำดำตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเอารถรถแมคโครเคลียร์ให้แต่ละ
เราก็ต่างแน่นี่
ข้าวนุกก็ได้
นั่นนั่นนั่นมีทางเข้าตึงเดินไปเลย
อืม เดินก้าวก่อนนะผมก้าวก่อน
หรือว่าลงก้าวต่างนี้ลงว่าหัวก้าวต่างนี้ได้ก่อนไหมเพื่อนคือลงเลย
ตรงนี้ไม่สุดฟึดรับประกันนะ
ครับ
โอ้ตกที่พูด
น้องบ่าวต้อยตายก้าวต่างนี้เลยก่อนก็ได้แต่เดี๋ยวตีถึงนี้ก่อนก็ได้
เดินไปต้อยก่อนนะ
ลืมไว้นั่นนะยศตรงหน้ามันจะทักอีกก่อนก็ได้
เดินออกเรือ
ติดใต้กล้วยไหม
ฮัลโหลอายุนานไหมครับ ในวัดลำรา มาเลยต่างก้าวก่อน โอ้หาจานพวกตอมกัน
แต่มาค่อยที่ไหน
<laughs> นั่นไงที่ นั่นไง
เออ
ก็ไงเราก้าวต่างนี้เลย
ที่ไหน
ตอนหลังก้าวไปตีนั่นไง เขากวาดเอง
เดี๋ยวก้าวต่างนี้ดีจะรถกระบาย
เออก้าวต่างนู้นวะ
เออมามา
ไปไหนจ้าก้าวต่างนู้นวะ
ไปใจมา
ต่างนี้ได้ยับลื่นๆ
อย่างนี้มันก็ไม่คิด
ฮัลโหลสวัสดี เดี๋ยวผมคงดำริงครับ แหล่นาน มาดำรา วัดลำภูรา
โอ้ที่ที่เขากวาดแล้วเนี่ย
มัน
ฮะ
มัน
ก็เอาไปเนาะ
เนี่ยตำ การอันนี้นะว่าบังกับบังอันนี้เนี่ยก็ปืนนี่ นี่ไปกู้แก
ง
โอ้ไปกู้เยอะอยู่ <laughs> โอ้ยเอ้ยมันมันช่วยได้ไปกู้ตัวตะวัน ถึงว่าเพื่อไกลก็คนเรา
เนาะเขาว่ามันเดิน
หืม
เดินเลย
วันนี้เอาคนนะนี่ สุดไหมต้นวะ ต้นวะมันจะมีสุดไหม มาแล้วตรงเก้านะ เดี๋ยวผมก็เรียกตีก่อนครับ ฮะ ไปหน้าก่อนเหรอ
ไปวันปูตัวนี้ก่อนว่า
เออ ไม่ว่าเราเราปูตรงนี้ก่อนว่าเออ
ได้ครับได้เอา
เออ สุดได้เหรอ เรียบร้อย ชมแล้วพี่น้องชมแล้ว เอาเบโก้มารุ่นเบโก้มารุ่น เบโก้มารุ่นตายก่อน <laughs> น่าจะไม่รู้ก้าผมก้าคน แน่นอนว่าเลยจบ ต่ออินฟูรอดเลย ต้องปูไว้หน้าเลย รุ่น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  เอาปูหินก่อน ต้มต้มเรือต้ม ไม่อยากถึงการนู้นเหรอ
มาไม่ตึ้งต้มหัวเราเปลี่ยนก้าวได้
อ๋อ
เราเปลี่ยนก้าว
อืม
นั่นไอ้ไอ้ไอ้จมเรือผมไม่จมเรือแล้วตรงนี้มันคือแต่ว่าถ้าผมคือเรือได้ได้ได้อย่างนี้
อันนี้ดีเป็นไรเลยแต่ปัดไว้ ถ้าไม่อยากได้เป็นเก้งกันตรงนี้นี่ อันนี้เป็นไร ในแกตีถึงไหนเนาะ เดี๋ยวไปกู้เน้นก่อน
เหยียบได้เลยก่อนก่อนตาก้าเหยียบเบรกไปเลย
ได้หมดแล้ว ลงลง
กุ้งไม่น้องจากด้วยไหม
ไม่ได้ ไม่เพื่อเดี๋ยวจะล่างออกก็ได้มันบอกว่าอะไรนี่ก่อนอะไรเดี๋ยวล่างออก
แต่จะนอกก่อนแต่ว่ามันถึงนี่อะไร เออนุ่มป่าไปนู่น
ปบก็แล้วอะไร
ฮะ
ปบก็แล้ว <laughs>
ได้ เดี๋ยวนะถึงนี่นะถึงนี่
ไม่ก้าวราด บอกว่าไปดิ ดาราเนี่ย <laughs> ได้มาก่อน ไอ้จมตรงนี้ไหมหนูปู หัวเก้า <laughs> กับวัวอย่างนู้นเลย เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยปั่นเลยปั่นเลย ลงไปก่อนลงไปก่อน กิ่งไม้เดี๋ยวเพิ่มยกไม่ได้ ได้ได้ยกเลย เบาเบาเบา ต้มบริเวณนี้เม็ดเลยต้มเม็ดเลยครับ เจ๊มานี่เลย โอ้โอ้ไม่แล้ว ลงเลย ต้มบริเวณด้านล่างนี่ก็ทำด้านล่างไหมเดี๋ยววัดลำราบ ต้มไม่เลยต้มไม่รถเกณฑ์เก้ารถเกณฑ์เก้าไปยกหลังกาเนี่ย ยกเอาหลังกาใจ แต่บอลขึ้นได้เลยไหมดู
นี่ผมก้าวไป
ว่า ว่า
ก้าวไปแรกก่อนนี่ผมได้สักเดียวน้องเดียวเลยว่างไม่ตั้งกลาง
เออเนี่ยเดี๋ยวนี่ไม่ บอบอยกบอยกเกี่บ้านนะไม่ปื้อเลย
อ๋อได้ได้
ก้าวไปเลยเลย ไป
ไอ้กูเหลืองไม่ตั้งโรนกวาดเดียว
ไอ้ยะ ตอนเดียวตอนเดียวตอนเดียวความร้อนขึ้น
<laughs> นี่มือสองนู้มือมือหนึ่งไประนอง
เออ โอ้
ไหนว่าก็ไประนองกว่านี้นี่มือสองมือสอง
โอ้ไม่ปลื้มไม่ปลื้ม
เออคือนะมีว่าทำไมกวางมาก่อนว่าเปิดทางทางก่อนเจ้า
นั่นแหละนั่นเดี๋ยวจะผูออกมาให้ซึ่งซึ่งไว้
เกณฑ์กี่ตันอันนี้ก็
ตัวใหญ่ น่าจะไปสี่สิบป่ะโน่สี่สิบห้าเพื่อเพื่อ
โอ้ อาจารย์
ไม่สี่สิบห้ากะ
ถ้าเราก้าวไม่ได้เกณฑ์ก็ก้าวไม่ได้ต้มไม่เราก้าวได้ไปเลยไปนั้น
มันมัน
ต้มไม่เราก้าวได้ไปกันหอยหน้าไปเลย
เพราะว่าเครนผมมันยกนักมันยกยาว
มัน
ซึ่งเราต้องจ่ายตัวนี้ยก
ใหญ่
กองซาเตะกองเจซาเตะไหมเจียว
อ๋อครับ
ผมเห็นเรา
เราก็ไม่ได้กินกับ ไม่จอดร่องตัว
เออ
อ๋อกลาง
ร่องตัวอยู่
อืม
เดี๋ยวจะปูหน้านี้ก่อนครับเด็ดเลยเดี๋ยวปูตังนู้นให้ครับ
อืม ไปนั้น หน้าหัวเรียบร้อยเลยพอ นี่ก้นตกปอพุ่งแรงนี่เวอ เป็นน้ำมาเลยบนเดิน เออ ได้เดี๋ยวนึงไปวัดดำรา จะไปแลกไอ้ถึงบ่ เพื่อความมั่นใจ ตอนนี้ตกน้ำลิ้นเลยเลย ตกน้ำลิ้นเลย ตายตายตายปานนี้ ไม่ไหว อืม สภาพไม่วิ่งไม่ได้นะจ้าเออ <laughs> จ้าไปกูจอดแล้ว ลบลบลบ ลบก่อนลบก่อน น่ะน่ะวัวตั้งลุย ไหวโต๊ะใจแล้วกันเดี๋ยว ที่มันโต๊ะใจแล้วไป นี่นายวัวตั้งลุยละ น่ะว่าไอ้เกณฑ์ ดอกไปว่าไอ้เกณฑ์ อ๋อฟันวันนี้ไม่ลื่น อันนี้เป็นร่างเป้เป็นนี่เป้ตรงนี้ สบาย <laughs> โอ้โอ้ มานี่มาแรง ปันเลย ปันเลย โอ้โอ้ เดี๋ยว
ไอ้
ลงมาแรกก่อนลงไป <laughs> กับอีกับอีเพลง
เรียนเก้าว่างลูกก่อนนะ นี่นะเอ้ยนั่นนั่น
อย่าแย่งไปตู้นั้นได้ก้อย
ไอ้รถได้ข้าวน้องกันว่าใจเที่ยง นั่นเราลองก้าไปเลยว่าได้ใจเที่ยงนี้ นั่นว่าได้นักกิน
<laughs> กะกะว่าย้ายมาเลย <laughs> ลมเปลี่ยนทิศ เดี๋ยวร่องเดี๋ยวร่อง ลาล่าไม่ได้เลยนี่จม มันนั่นแหละนั่นแหละไม่อยากกินเดี๋ยวที่ยับรุดเลย ยับรุดแล้ว บวมแล้วบวมแล้ว โว้โว้ ต่อเดี๋ยวยกไม่ได้ได้ค่อยปวดจมปวดจมยกไม่ได้นะต่อเดี๋ยว บ่ลง จับจับจะไอ้เจ้าวัดดิ <laughs> Dengan jam bom lah je.
มัน
เลยดีๆเลยเลย
อยู่กันที่ตรงนี้
อย่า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 ดุดdengan แต่นี่ไม่ไม่เตะกันเลยไม่ก้าวนี้เหรอ ตามเลยก้าวนี้นักรถนะ ไม่ต้องกล้าละ เออไปเอามาเลย โต๊ะก็ตอนรอรถนะจ้าแต่ล่วงงกมาอยู่กันนอกเลยเกี่ยวในกุดไม่ได้นักกู้ เก็บที่แปดเลี้ยวปัดใต้ตรงนี้ไม่ได้มันเกี่ยวไม่ก้าว อย่าไปอย่าไปจอดก่อน มา <laughs> มานี่เลยมานี่เลยเจ๊ ปัดมานี่เลยลงลุ่มปัดมานี่เลย ถึงอันนวลแล้ว นวลแล้ว นวลแล้วถึงอันนวลแล้วหน้าเดี๋ยวยินใช่ หมด เอาหมดยกเลย อย่าไปแก้นะเดี๋ยวบัดยางระเบิด ว่ายิงแน่นยิงนวล ไม่ไป โป๊โป๊ไปไม่รอด <laughs> ยกเลยยกเลย ไปเลยไปเลย ไปเลย เอาลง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 เลยไปแล้ว โอเคคลิปนี้ bye bye ครับน้องนี่ครับ จอดหนีไหมรถ
ผมก้อน